เอาละครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม DGM Gamer นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Avabel Online นะครับผม เป็นเกมมือถือครับผม แนว อาร์ พี จี ครับผม เกมนี้ผมก็เล่นมาตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับผม แล้วตอนนั้นผมยังไม่ได้ cast เกมไงครับ อ่า แล้วตอนนี้แอป Mobizen อันนี้ของเรานะครับ ก็ที่จริงมันจะเป็นใสๆจุดๆใช่ไหมล่ะ อ่า แต่ตอนนี้มันอัปเดตใหม่นะครับผม ให้มันเป็นอย่างนี้ครับ มันไม่สามารถเป็นใสๆได้แล้วนะครับผม อ่า ก็อาจจะปิดบังอรรถรสของเกมอะไรนิดหน่อยก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้เลยนะครับ ครับผม ก็พักนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม เกมนี้ก็ไปหาโหลดกันได้นะครับผม มีทั้ง iOS และ Android นะครับผม เสียงเกมดังไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะ เอาขีดเดียวเลยครับผม คลิปหน้าผมจะเปิดกล้องนะครับ ดีเปล่าวะ จะเปิดกล้องหน้าดีไหมเนี่ย ถ้าใครอยากให้ผมเปิดกล้องก็เม้นไว้ใต้คลิปเลยก็ได้นะครับผม เพราะว่าผมยังไม่เคยเปิดกล้องเลย เดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็รู้วิธีแล้วล่ะ อ่ะ แล้วก็วิธีการ live stream ผมก็ยังไม่รู้ดีเท่าไหร่เลยครับผม โอเคครับ <coughs> เกมก็น่าจะมานะครับผม วันนี้เราก็จะไปลง dungeon กันนะครับผม dungeon ของเกมครับผม อ่ะ แตะเพื่อข้ามครับ แล้วก็แตะเพื่อเริ่มเกมครับ อืม ถ้ามีเสียงอะไรนิดหน่อยก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่า นี่ก็คือตัวละครของผมนะครับผมที่ผมสร้างไว้ที่จริงผมก็มีอวตารดาบเท่ๆนะครับ แต่ว่าเอาไปขายหาแดกหมดแล้วครับผม อ่า แล้วก็กดตรงคำว่า log in ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเซิร์ฟให้เลือกครับ ถ้าเริ่มเกมมามันจะให้เล่นอันนี้ครับ แต่ให้ทุกท่านไปปรับเป็นอย่างนี้ครับ คำว่า Thailand ครับผม แป๊บหนึ่งครับ เกมมันค้างครับ <coughs> เกมนี้ก็ใช้พื้นที่ก็พอตัวเหมือนกันนะครับผม ก็ไปที่ Thailand นะครับผม แล้วก็ผมเล่นเซิร์ฟหนึ่งอ่ะ กดเซิร์ฟหนึ่ง เอาจริงๆมันมีห้าเซิร์ฟ ก็กดคำว่า log in เข้าไปนะครับ ก็จะเข้าไปเซิร์ฟที่ทุกท่านเลือกเอาไว้นะครับผม อ่ะ <coughs> ก็จะโหลดครับ ก็ผมก็อาจจะเล่น Avabel สักไปเรื่อยๆครับ ประมาณ part ละสิบนาทีครับผม ประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถกดอย่างนี้เพื่อขยายจอแล้วก็ลดจอได้นะครับผม สามารถขยายจอให้เห็นชัดๆนะครับ ก็จะแหลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้แอป มันใช้ Mobile Sense ไงครับ แล้วก็ใช้ ไอ้คือมันอัดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยครับ มันก็จะทำให้เกมดูแหลกๆค้างๆนะครับผม ก็ขออภัยจริงๆนะครับ มันจะแหลกไปไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยแหลกไป กดอะไรไม่ได้เลยปล่อยเออ นี่ครับ แล้วนี่ก็คือสายของนะครับผม มีแต่พวกโหดๆทั้งนั้นเลยดูดิครับ ค้างค้างโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยแหลกผมก็อยู่กิวของสหายนะครับผม ใครก็เข้ามาได้นะของสหายนี่เคยเป็นกิวที่ล่มไปแล้วนะครับ ในเกมนี้ครับ แต่ว่าผมไปสร้างกิวมาใหม่ครับผม ก็อะไรหน่อยเกมก็ค้างเลยแม่งเลย ก็ขออภัยนะครับ ทุกท่านที่ดูแล้วมันค้างนะครับผม อืมอืมกูกดเฮียอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เอาค้าง ค้าง ค้างกันจัง อ่ะโอเคครับ แล้วกดคำว่าซื้อครับผม แล้วกด ชุดใหม่ครับ อ่ะแล้วมันก็จะมีของให้ซื้อให้ครับ เดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้ครับ เดี๋ยวขอดูรูปร่างก่อน อ่ะก็เท่นะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะหาตังค์มาซื้อนะครับผม ผมก็มีอยู่เท่าไหร่เองเนี่ย มีไม่กี่บาทนะ ผมมีอยู่หกหมื่นสามเอง อ่ะ ก่อนที่เราจะลงดันเจียนนะครับผม แล้วก็ จะ นี่ครับ เป็นการนำออกแสดง อาวุธนะครับผม ผมก็ขอดูอนุญาตดู โอ้ ขายออกแล้วนี่ อ่ะ ผมก็ได้หนึ่งแสนครับผม แล้วก็อีก หนึ่งแสนสาม แล้วก็ซื้อของกันได้แล้วครับ เราจะไปซื้ออวตารดาบสองมือกันดีไหมเนี่ย น่าจะดีนะเนี่ย ขอแป๊บนึงครับ เลส อันนี้เคย อ๋อ อันนี้ผมมีแล้วครับ แต่ว่าเป็นสีส้มก็คืออันที่ผมเอาออกไปขายเมื่อกี้นั่นแหละครับ นี่ก็ลิฟสโตน กวดผี อ่า แล้วก็นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยครับ อวตารดาบ อะไรวะไดโน ชื่อไดโน ไดโนเสาร์วะ ฮะ หรือกระเป๋าไดโนเสาร์วะ โอ้ อ๋อ อันน่ะ โหด อืม ขายขาย ขายพ่อมึงเถอะไอ้สัตว์ งั้นเดี๋ยว เราไปลง challenge กัน เอ้ยไม่ใช่ challenge dungeon นะครับผมก็กดออกไปก่อน กลับนะครับผมปิด คอยโหลด ผมก็ทำอาชีพนักดาบนะครับผม มันก็จะมีสายอาชีพให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผม อันดับแรกครับ นี่ครับ เราก็สามารถกดช่องแชทคุยกันได้ครับเนี่ยเลือกเอาครับ เออผมยังไม่มีตี้อยู่เลยนี่หว่า เดี๋ยวค่อยขอเข้าปาร์ตี้คนอื่นดีกว่า อ่ะปิดไป เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามแป๊บหนึ่ง ปาร์ตี้ เอาเซธรรมดาก่อน อ่า ปิดสิเฮ้ย เออ เซ ขอความคิดเห็นนะครับ ขอถามก่อน ใคร มี ตี้ ปัง อยากเข้าอ่ะ อยาก เข้า เสร็จสิ้นครับ แล้วกดเสร็จสิ้น เฮ้ย นี่มันจบดันไอ้นี่นี่หว่า เยี่ยม yes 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 แรงอีก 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 โอ้โห นี่มันอัดมาหกนาทีแล้วเหรอวะ ทำไมมันเร็วจังเลย ยังไม่ทันลงดันเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราต่อไปยาวๆครับ ไม่เป็นไรเล่นไปยาวๆ อาจจะเกินสิบนาทีครับ แล้วกดตรงคำว่าลอง ลอง ลองนะครับผม เฮ้ย เออ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษจริงๆ เดี๋ยวผมขออนุญาต ออกไปซื้อยาฟื้นชีวิตมาก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเจอกันครับ โอเคครับ ก็กลับมาแล้วนะครับผม อ่ะ เมื่อกี้มันก็ขึ้นของโมบิเซนก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้ว skill ก็ไปใส่มาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ก็กดคำว่าลองไป มันก็จะเข้าไปใน dungeon ครับ กดโอเคครับ ก็คอยครับผม ขอแนะนำให้ดู สองร้อยสี่สิบ พี ขึ้นไปนะครับผม ก็ลงไป อ่ะ แล้วก็เลย อ่ะโอเคครับ Battle Start Start Battle กระโดดฟันด้วยเนี่ย อ่างูโอ้ย กระโดดฟัน แปด ในเกมนี้ก็ไม่ขายแพงเพราะว่า ไม่ทางเกมเอามาขายนะครับผมมันจะเป็นทางผู้เล่น ครับ ซึ่งแม่งขายแพง
มาขายยาก แม่งครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำที่จะไอ้นี่นะครับ ให้ไปซื้อนะครับ เออที่หาตังค์อีกอย่างหนึ่งผมตัวเป็น ความตั้งใจ มาเพราะว่า การใช้ภาษา ผมก็อยากลองมาหันใช้ดาบมือเดียวดูเพราะว่า ขอโดบยาแป๊บ อ่า ยาสีเขียว โดบ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบยังไม่ได้โดบยาเลยเจอบอสแล้วว่ะ โอเคครับโดบยา เออเออ อย่าลืมนะครับผมคนที่เล่นเกมนี้แล้วยังไม่มีกิวครับเล่นเซิร์ฟหนึ่งแล้วค้นหากิวสองสหายได้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่เสมอนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ไม่ได้หมายถึงจะนะครับผมหมายถึง อยากตีตัวน้ำแข็ง ด่านนี้แม่งบอสพันยากที่สุดจริงแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่ามันบอส ตุ้มตุ้มนี่ ตายดิตายดิ ตายดิตายดิชิ ตาย ตายไอ้อ้วน จะมา เป็นภาระให้ลูก โดบยาโดบยาโดบยากูจะตายกูจะตาย เฮียใจเย็นดิโดบยาอีกรอบนึงอ่า สัตว์ เอาเป็น skill อันนี้ เชี่ย ของในนี้ก็ขายได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe